สวัสดีค่ะพ่อแม่พันธุ์รอบนี้ไม่เยอะนะคะ2 4 5 15 1,500ประมาณ 1,500 พัน ประมาณละ300เนาะ3 3 3 3 6 18ประมาณ 1,800อะค่ะประมาณนั้น ประมาณ 1,800 ประมาณ 1,800 ฝัก สวยไหมคะสวยไหม สวยไหมคะ ออกใหม่ๆเลยนะคะออกใหม่ๆเลยยังไม่ได้เก็บเลยตอนนี้ น่าจะออกเกือบหมดแล้วมั้งคะ เนาะ ถ้าออกเยอะขนาดนี้น่าจะออกเกือบหมดแล้วเดี๋ยวนะเรามาดูกัน เนี่ยค่ะ นี่เห็นไหม มีตัวตายด้วยนะออกมาแล้วตายนี่คือมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอ้โหสวยมากเลยค่ะพี่น้อง มีสีน้ำตาลด้วยนะออกมาชุดนี้แต่ไม่ใช่ด้วงเก่าหรอกมันเพิ่งออก แต่มันเป็นสีน้ำตาลเฉยๆ เนี่ยค่ะ ออกสีน้ำตาลแดงๆแต่ว่าหลัง ยังเงาแผลบเลยแป๊บนึง มันก็เยอะอยู่นะ เนี่ยค่ะ ออกใหม่ๆเลย ถ่ายใหม่นะคะเนี่ยถ่ายใหม่นะถ่ายวันหวยออกวันที่16 เดือน 5เอง ดูหลังเขานะคะดู ตัวนี้คือ พ่อแม่พันธุ์ใหม่นะคะไม่ใช่พ่อแม่พันธุ์เก่านะ มีพิการด้วยนะคะ พิการแบบนี้นะคะอย่าไปส่งให้ลูกค้าเสียชื่อนะคะ ตัวผู้ซะด้วย นะคะ ตัวนี้สีน้ำตาลนะคะ เห็นไหมสีน้ำตาลออกแดงๆใหม่ๆเลยนะคะเนี่ยไม่ใช่ด้วงเก่านะไม่ด้วงใหม่ยังไม่ได้เก็บออกจากกระมังเลย เห็นไหม ด้วงใหม่ๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะเก็บ นะคะ ออกสีน้ำตาลจริงๆด้วยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะคะ ดู เนี่ยค่ะ ด้วงใหม่ทั้งสองตัวนะ แต่สีน่ะต่างกันมาก ดูที่หลัง ดูที่หลังนะคะ หลังยังเงา ยังเงาเลย น่าจะออกหมดแล้วมั้งตัวนี้ บางคนบอกว่านะคะ บางท่านซื้อพ่อแม่พันธุ์ไปเจอหลังสีน้ำตาล หลังสีน้ำตาล โอ้ยด้วงเก่า มันไม่ได้ด้วงเก่าเสมอไปนะคะ ลูกค้า มันตอนนี้มันเหมือนกับว่ามันมีสีน้ำตาลแดงเพิ่มขึ้นมาด้วยอะจากสีด้วงสีดำ สีเหลือง หลังเหลือง หัวเหลือง หัวดำ เน้นอย่างเงี้ยค่ะลูกค้า ดู เหมือนด้วงเก่าไหม เหมือนมากนะคะ แต่ว่าหลังเขายังเงานะคะ ดู หลังเขายังเงา แต่เขาเพิ่งออกจากฝักมา ปรับแสงยังไงให้เห็น เนี่ยค่ะ เนี่ยเหมือนด้วงเก่าไหม เหมือนเนาะ แต่ตัวนี้ด้วงใหม่ค่ะ เพิ่งออกมาเดี๋ยวนี้ เพิ่งยังไม่ได้เก็บด้วยซ้ำเนี่ย ในกระมังเนี่ย ยังไม่ได้เก็บอยู่ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เพิ่งออกเลย เขาก็ออกของเขานะเนี่ย นี่เห็นไหม เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนี้จะเก็บตัวนี้รู้สึกว่าฝักชื้นนะคะ ฝักชื้น ชื้นจน เหมือนน้ำเลยอะ่ะ เห็นไหม แต่เขาก็ออกโอเคอะ ก็ออกดีนะ ตัวออกมาสวย มีหลังเหลืองปนด้วย แต่ทางฟาร์มเราส่วนมากจะเน้นหลังดำอะค่ะ นี่หลังเหลืองปนมาด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บพ่อแม่พันธุ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บพ่อแม่พันธุ์วันหวยออกวันที่ 16 เดือน 5 นะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ